สวัสดีครับทุกคนครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง JA TNS กลับมาแบบ 100% แล้วครับ ขอบคุณทุกคนที่กำลังติดตามอยู่นะครับ แล้วก็รอคอยแอดมินมากว่า 1 ปี เดี๋ยวในคลิปนี้คุ้มค่าอย่างแน่นอนครับ กับเรื่องของภาพยนตร์หลานม่าที่ตอนนี้ได้เข้าชิง เป็นตัวแทนของภาพยนตร์เข้าชิงรางวัลออสการ์แล้วครับ โอ้โห สุดยอดจริงๆครับปรบมืออีกครั้ง เดี๋ยวเรามาฟังรายละเอียดครับ และใน EP นี้แอดมินได้นำคอมเมนต์ของชาวจีน ที่หนังเรื่องหลานม่านั้นประสบความสำเร็จมากๆ และได้เข้าชิงรางวัลออสการ์นะครับ มาฝากแฟนๆทุกคนด้วย สวัสดีทุกคนอีกครั้งนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง JA TNS ซึ่งถือว่า 1 ปีเต็มๆนะครับที่แอดมินห่างหายไปในช่องนี้ และต้องขอขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามผมอยู่แม้ว่าช่องนั้นไม่มีการอัปโหลดคลิปเลย และในวันนี้คุ้มค่ากับการเข้ามาชมคลิปแรกแน่นอนครับ กับความสำเร็จของภาพยนตร์ไทยอย่างเรื่องหลานม่าครับ ที่เป็นตัวแทนหนังไทยชิงออสการ์ครั้งที่ 97 สาขาภาพยนตร์นานาชาติยอดเยี่ยม ภาพยนตร์หลานม่า ผลงานของผู้กำกับพัฒน์บุญนิติพัฒน์จากค่ายของ GDH ได้สร้างความประทับใจให้กับผู้ชมอย่างต่อเนื่อง ล่าสุดเมื่อวันที่ 3 ตุลาคม ทางสมาพันธ์สมาคมภาพยนตร์แห่งชาติ ประกาศข่าวสำคัญถึงการเลือกให้หลานม่าครับ เป็นตัวแทนหนังไทยชิงออสการ์ครั้งที่ 97 ในสาขาภาพยนตร์นานาชาติยอดเยี่ยม โอกาสนี้สมาพันธ์สมาคมภาพยนตร์แห่งชาติได้เปิดเผยครับว่า สมาพันธ์นั้นได้แต่งตั้งคณะกรรมการคัดเลือกหนังไทย เข้าชิงรางวัลออสการ์ครั้งที่ 97 สาขาภาพยนตร์นานาชาติยอดเยี่ยม Best International Feature Film โดยคณะกรรมการนั้นมาจากบุคคลที่มีความรู้ความสามารถในอุตสาหกรรมภาพยนตร์ไทย เช่น ผู้อำนวยการสร้าง ผู้กำกับภาพยนตร์ ผู้ประกอบการโรงภาพยนตร์ ผู้ประกอบการค่ายภาพยนตร์ สื่อสารมวลชนและอื่นๆนะครับ ทั้งนี้ครับคุณสมบัติสำหรับภาพยนตร์ไทยที่จะได้รับการเสนอชื่อเข้าชิงรางวัลออสการ์ในสาขาต่างประเทศยอดเยี่ยมนั้น จะต้องเป็นภาพยนตร์ที่ผลิตนอกสหรัฐ และมีความยาวมากกว่า 40 นาที โดยจะฉายในโรงภาพยนตร์เชิงพาณิชย์ต่อเนื่องกันเป็นเวลาอย่างน้อย 7 วัน และต้องมีบทสนทนาที่ไม่ใช่ภาษาอังกฤษเป็นหลัก หรือมากกว่า 50% ครับ รวมทั้งผลงานแอนิเมชันหรือสารคดี ก็สามารถส่งเป็นตัวแทนได้เช่นกัน ซึ่งจะต้องเป็นภาพยนตร์ที่ออกฉายครั้งแรก ระหว่างวันที่ 1 พฤศจิกายน 2566 และไม่เกินวันที่ 30 กันยายน 67 ครับ อย่างที่บอกครับว่าภาพยนตร์ที่จะได้เข้าชิงรางวัลออสการ์นั้น แน่นอนว่าทั้งเรื่องนั้นจะไม่พูดภาษาอังกฤษมากกว่า 50% และต้องมีความยาวของภาพยนตร์มากกว่า 40 นาที และฉายต่อเนื่องอย่างน้อย 7 วันครับ ซึ่งหนังเรื่องหลานม่านั้นก็เข้าข่ายในการเข้าชิงรางวัลออสการ์ และในปีนี้ภาพยนตร์ไทยเข้าร่วมการประกวดจำนวนทั้งหมด 49 เรื่องครับ ทางคณะกรรมการนั้นได้มีการพิจารณากันอย่างถี่ถ้วน จนในที่สุดครับได้ตัดสินใจเลือกหนังเรื่องหลานม่าเป็นตัวแทนของหนังไทยในปีนี้ โดยหลานม่าครับนับเป็นหนังที่ครบทุกองค์ประกอบ ทั้งด้านของคุณภาพ ทั้งด้านของเนื้อหาที่จับใจ ไม่เฉพาะแค่ผู้ชมภาพยนตร์ชาวไทยเท่านั้น แต่ยังสร้างปรากฏการณ์ในอีกหลายพื้นที่ทั่วโลก จึงนับเป็นหนังอีกเรื่องครับที่สามารถเป็นตัวแทนภาพยนตร์ไทย ประจำปี 2567 ในเวทีระดับโลกอย่างออสการ์ได้เป็นอย่างดี ขณะที่ GDH นะครับก็ได้มีการแสดงความยินดีกับบุคคลที่มีส่วนร่วมส่วนเกี่ยวข้องกับภาพยนตร์เรื่องหลานม่าครับ ขอแสดงความยินดีกับพัฒน์บุญนิติพัฒน์ผู้กำกับ เป็ดทศพลเขียนบท พี่เก้งจีระ พี่วันวันฤดีโปรดิวเซอร์ บิวกิน ยายแต๋วอุสา ดูสัญญา เจียสลินรัตน์ เผือกพงศธร ตูต้นตะวัน ทีมงานนักแสดงนำ รวมไปถึงทีมงานทุกฝ่ายสำหรับการได้รับการคัดเลือก ให้เป็นตัวแทนหนังไทยในครั้งนี้ด้วย และขอขอบคุณผู้ชมทุกท่านที่ให้การสนับสนุนหนังเรื่องหลานม่า สำหรับหลานม่าครับยังคงเดินหน้าสร้างความประทับใจความภูมิใจ และกวาดคำชื่นชมอย่างต่อเนื่อง ในตอนนี้บิวกินกับพัฒนะครับผู้กำกับภาพยนตร์ ก็อยู่ที่เมืองปูซานประเทศเกาหลีใต้ เพื่อเป็นตัวแทนนักแสดงจากภาพยนตร์ไทยเรื่องหลานม่าเข้าร่วมงานปูซาน International Film Festival และการไปในครั้งนี้นะครับยังสามารถคว้ารางวัล Rising Star Award จากเวที Marie Claire Asia Star Award ครั้งที่ 13 ที่จัดในงานด้วยครับ อย่างที่ว่าแล้วครับ ภาพยนตร์เรื่องนี้จากตลาดพลูกำลังจะก้าวเข้าสู่เวทีออสการ์แล้ว เดี๋ยวเราติดตามเชียร์ภาพยนตร์หลานม่าให้ได้รับรางวัลออสการ์กันต่อไปครับ เดี๋ยวเรามาฟังคอมเมนต์ของชาวจีนปิดท้ายนะครับที่เขาก็มีการพูดถึงหนังเรื่องหลานม่าที่สามารถเป็นตัวแทนของประเทศไทยเข้าชิงรางวัลออสการ์ด้วยนะครับ มุมมองแรกครับบอกว่า ขอแสดงความยินดีกับหลานชายของคุณยาย ขอแสดงความยินดีกับบิวกินและอาม่า อีกหนึ่งความสำเร็จที่จะไปสู่รางวัลออสการ์ มุมมองต่อมานะครับ นี่คือภาพยนตร์ที่คนจีนควรผลักดัน ขอให้ได้รางวัลออสการ์ด้วยเถอะ มุมมองต่อมาครับบอกว่า ภาพยนตร์เรื่องแรกที่ฉันดูแล้วชอบมากๆ ไม่คิดว่าจะไปได้ไกลขนาดนี้ สุดยอดมากๆ และมีการแอดบิวกินด้วยนะครับ คอมเมนต์ต่อมาครับบอกว่า มันวิเศษมาก ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีของพวกเราเลย มุมมองต่อมานะครับ ชาวจีนคนนี้บอกว่า ทีมงาน นักแสดง ผู้กำกับ นักเขียนบท พวกเขายอดเยี่ยมมาก มุมมองต่อมานะครับ ฉันแทบร้องไห้ มันคือภาพยนตร์หลานม่าที่ดีที่สุด และเยี่ยมยอดที่สุดของเรา คอมเมนต์ต่อมานะครับบอกว่า ขอให้ภาพยนตร์เรื่องนี้ประสบความสำเร็จในระดับโลก รางวัลออสการ์ขอให้เป็นหนังเรื่องนี้ คอมเมนต์ต่อมานะครับ สุดยอดจริงๆ ขอแสดงความยินดีกับหลานม่าด้วย คอมเมนต์ต่อมาครับ หนังเรื่องนี้แสดงให้ฉันเห็นจริงๆ ว่ามันทำให้ฉันร้องไห้จนไม่สามารถหยุดได้ ดูแล้วคิดถึงคุณยาย ขอให้พลังของหนังเรื่องนี้ไปสู่ออสการ์ คอมเมนต์ต่อมานะครับ หลานม่านั้นยอดเยี่ยมจริงๆ รอเซอร์ไพรส์จากบิลกิน คอมเมนต์ถัดมาครับบอกว่า ภูมิใจในตัวของบิลกินมาก ยอดเยี่ยมมากๆ ถ้าได้ออสการ์จริงๆ มันจะเป็นภาพยนตร์ที่ทรงคุณค่าที่สุด คอมเมนต์ถัดมานะครับ ฉันกลายเป็นแฟนหนังไทยไปแล้วจากหนังเรื่องหลานม่า คอมเมนต์ถัดมาครับ หลานม่าประสบความสำเร็จอย่างมากในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้และในจีน ต่อไปเขากำลังไล่ล่ารางวัลออสการ์ รางวัลระดับโลก ขอให้ประสบความสำเร็จ คอมเมนต์ต่อมานะครับ ขอแสดงความยินดีกับทีมงานทุกคน แสดงความยินดีกับภาพยนตร์ที่ดีแบบนี้ คอมเมนต์ถัดมานะครับ ฉันเชื่อว่าหลานม่าจะทำได้ คอมเมนต์ถัดมาครับ หลานม่าของเราคู่ควรกับความโดดเด่นจากภาพยนตร์ 49 เรื่อง และจะกลายเป็นตัวแทนของออสการ์ด้วย หนังไทยเรื่องนี้สุดยอดจริงๆ คอมเมนต์ต่อมานะครับ หนังเรื่องนี้โอกาสได้รับรางวัลออสการ์สูงมากๆ เพราะมีกระแสเข้าถึงจิตใจของใครหลายๆคน ไม่คิดว่ามันจะได้รับการตอบรับมากขนาดนี้ คอมเมนต์ต่อมานะครับ เป็นไปตามคาด ไม่แปลกที่หนังหลานม่าจะได้เข้าชิงรางวัลออสการ์ คอมเมนต์ต่อมานะครับ ฉันภูมิใจในตัวของคุณยายและหลานจริงๆ ขอให้หลานม่านั้นประสบความสำเร็จ คอมเมนต์ต่อมานะครับบอกว่า ฉันอยากจะถามว่าหนังเรื่องไหนในจีนที่เป็นตัวแทนในการเข้าชิงออสการ์บ้าง คอมเมนต์ถัดมาครับ ฉันเป็นหนึ่งคนที่ภูมิใจเป็นพิเศษสำหรับหลานม่า มุมมองชาวจีนคนต่อมานะครับ คนนี้บอกว่า สุดยอดมาก ภาพยนตร์หลานม่าทำสิ่งที่พวกเขาพูดได้จริงๆ หนังดีนักแสดงสุดยอด คอมเมนต์ต่อมานะครับ หลานม่านั้นเป็นภาพยนตร์ไทยที่ประสบความสำเร็จจริงๆ มุมมองชาวจีนคนต่อมาครับได้บอกว่า ไม่กี่วันที่ผ่านมา ทีมงานในบริษัทของฉันได้ดูหลานม่าและเขาก็ร้องไห้กันแทบตาย คอมเมนต์ต่อมานะครับ หนังเรื่องนี้ดีจริงๆ มีรายละเอียดซ่อนอยู่มากมาย คุณต้องลองชมแล้วจะเข้าใจว่าทำไมถึงได้เข้าชิงรางวัลออสการ์ คอมเมนต์ถัดมาครับ ดูหลานม่าคุ้มค่าและมีคุณภาพ ภาพยนตร์เรื่องนี้ควรค่าแก่การรับชม และได้รับรางวัลมากกว่านี้ คอมเมนต์ชาวจีนคนต่อมาครับ ถือว่าเป็นผลงานที่ฉันชื่นชอบที่สุดแห่งปี และหวังให้เข้าชิงออสการ์ตั้งแต่เข้าชมครั้งแรก มุมมองสุดท้ายนะครับ คนนี้บอกว่า สุดยอด ทุกคนทำงานกันอย่างหนักเพื่อภาพยนตร์เรื่องนี้ อยู่ในโรงฉันก็ร้องไห้แทบตาย ก็ได้จบไปนะครับสำหรับรายละเอียดและคอมเมนต์ของชาวจีนนะครับที่ได้เข้ามาแสดงความยินดีกับภาพยนตร์ไทยอย่างหลานม่านะครับที่ได้เป็นตัวแทนของภาพยนตร์ไทยจาก 49 เรื่องครับในการชิงรางวัลออสการ์รางวัลระดับโลกครับสำหรับตัวแอดมินเองแอดมินคิดว่ามีโอกาสนะครับสำหรับเรื่องหลานม่าที่จะได้รับรางวัลออสการ์นะเพราะก็ถือว่ามันสามารถสร้างความประทับใจ สร้างรอยยิ้มสร้างเสียงหัวเราะสร้างน้ำตาให้กับผู้ชมได้เป็นจำนวนมากเลยนะครับไม่ว่าจะไปฉายที่ไหนๆก็ตาม เพราะฉะนั้นแล้วอยากให้ทุกคนครับติดตามแอดมินรอชมอัปเดตรางวัลของหลานม่าที่จะได้รับนะครับว่าจะไปถึงสามารถคว้ารางวัลออสการ์ได้ไหมซึ่งตอนนี้นะครับทั้งผู้กำกับแล้วก็บิลกินเนี่ยก็ได้ไปร่วมงานเขาเรียกว่าเป็นงานภาพยนตร์นะครับในปูซานของเกาหลีใต้ก็มีการฉายภาพยนตร์เรื่องหลานม่าด้วยคิดว่าน่าจะมีโอกาสไปฉายในเกาหลีใต้ในญี่ปุ่นไหมอันนี้ยังไม่มีข้อมูลอัปเดตนะครับแต่ว่าก่อนหน้านี้นะมีข่าวว่าหลานม่านั้นจะเข้าฉายในญี่ปุ่นในเกาหลีนะครับแต่ตอนนี้ก็ยังไม่มีอัปเดตเดี๋ยวถ้ามีอัปเดตยังไงครับแอดมินก็จะแจ้งผ่านคลิป YouTube หรือว่าช่องทางของชุมชน YouTube นะครับก็ฝากกดติดตามช่องJA TNS ช่องนี้ไว้ด้วยนะครับเอาละครับสำหรับใครครับมีความคิดเห็นอย่างไรก็สามารถพูดคุยกันได้ใต้คลิปนะครับสำหรับ EP นี้แอดมินก็มีเรื่องราวมาฝากเพียงเท่านี้หากใครชอบฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจครับแอดมินในการทำคลิปใหม่ต่อไปมุ่งสู่ 200,000 Subscribe ไปด้วยกันขอบพระคุณครับสวัสดีครับ